ไม่รู้ว่า
เจ้าทุ่งเจ้าท่าเจ้าป่าเจ้าเขา
มีใครนั่งอยู่ตรงหน้ารถ
ที่ปกปักรักษา
ข้างๆรถเนี่ยตรงเนี้ย
พ่อขุนอินประมูล
นุ่นก็
โปรดยอมรับด้วยนะครับว่าณบัดนี้ทีมงานแสดงของรุ่งฟ้า
แต่งหน้าไปทีเนี้ย
กฤษดาบารมี
แต่งไปแต่งมาแต่งมาแต่งไป
ได้ส่งศิลปินออกมาน้อมนำรำถวายแด่ท่านทั้งหลายแล้วนะครับโปรดจง
ได้ยินเสีย งแบบคุยกันแบบ คุยกัน
อำนวยอวยชัย
นุ่นก็เลย
ให้กับคณะท่านเจ้าภาพ
หันไป
ทีมงานบ้านบารมีและแฟนคลับ FC ทุกท่าน
มันเป็นจังหวะที่นุ่นอ่ะเพิ่งจะ เหมือนเราได้ยินอยู่แล้วได้ยินนี่อย่างเงี้ยแล้วเราก็เอาผ้าเนี่ย
เจริญเจริญครับ
ผัดผ้าเพราะเราอยู่คนเดียวใช่ป่ะเราก็ผัดผ้า นึกออกไหม คือนุ่นจะต้อง ถอดเสื้อผ้าออกแล้วก็ผัดผ้าใช่ไหม นุ่นก็เลยพอผัดผ้าเสร็จปึ้งนุ่นก็เลยหันไป เป็นจังหวะที่โทรศัพท์อะ มาอยู่ตรงช่องประตูพอดี คือวันนั้นอะ นุ่นก็เลย ขึ้นไปบอก นุขึ้นไปบอก แต่นุ่นน่ะไม่ได้เอาเรื่องอะไรคือนุ่นแบบว่า เป็นผู้หญิงค่ะเด็กๆนี่แหละ เป็นเด็กๆนี่แหละ ทีนี้ ดีคือนุ่นน่ะไม่ได้หันมาทางประตูอยู่แล้วเวลาที่นุ่นจะผัดผ้าผัดผ่อนน่ะนุ่นจะหันเข้าข้างในบางทีก็เข้าไปผัดเปลี่ยนในห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ย จะเป็นอย่างนั้นซะมากกว่าแต่ว่าเหมือนนุ่นอยู่คนเดียวอะนุ่นก็เลยหันไปฝั่งนู้นแล้วนุ่นก็เลย แค่นั้นแต่นุ่นอะไม่ได้จะเอาเรื่องอะไรเขานะ แต่แค่ว่านุ่นอะ ไม่ค่อยจะไม่ค่อยจะโอเคเท่าไหร่เพราะว่า ไม่ค่อยจะโอเคเท่าไหร่ ก็เลย ออกมาแล้วเขาก็ดัก ถ่ายรูปนุ่นบอกว่าเดี๋ยวนุ่นไปเล่นลิเกก่อน ประมาณนี้ เขาก็พูดเรื่องของนั่นแหละ เด็กอะนะเราก็ไม่อยากถือสาไม่อยากอะไรแต่ก็ยังว่าเราอะ ปฏิเสธมากก็ไม่ดีไงอะไรแบบเนี้ย ใช่ปะ แต่เราก็ตอนเล่นลิเกเราจะออกเล่นลิเก พอดี ทีนี้วันนั้นพี่เบิร์ดก็เลยมาอยู่หน้า พี่เบิร์ดก็เลยมาอยู่หน้ารถอะอยู่ตลอดเลย ไม่รู้ว่า
เจ้าทุ่งเจ้าท่าเจ้าป่าเจ้าเขา
มีใคร พอดี ทีนี้วันนั้นพี่เบิร์ดก็เลยมาอยู่หน้า พี่เบิร์ดก็เลยมาอยู่หน้ารถอะอยู่ตลอดเลย ไม่รู้ว่า
เจ้าทุ่งเจ้าท่าเจ้าป่าเจ้าเขา
มีใคร